สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ky zo Channel Chinese Series and Star พามารู้จักนักแสดงที่คุณอาจอยากจะรู้จักเขาและเธอมากกว่าที่เห็นในซีรีส์กันนะครับ ใน EP ที่ 29 นี้เราก็ยังคงอยู่กันที่นักแสดงจากซีรีส์เรื่อง ดาราจักรรัก ลำนำใจกันนะครับ โดย EP นี้ก็จะพาไปรู้จักกับ 2 นักแสดงฝ่ายชาย ที่มารับบทนายทหาร 2 พี่น้องที่เป็นมือขวามือซ้ายของพระเอกที่โผล่มาทีไรเป็นต้องสร้างเสียงหัวเราะให้กับพวกเราเกือบทุกครั้งไปครับ แต่ว่าก่อนจะไปรู้จักกับทั้งคู่ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อให้กำลังใจกัน แล้วก็เพื่อเป็นการแจ้งเตือนการรับชม EP ใหม่ในครั้งต่อไปครับ หรือว่าถ้าดูแล้วชอบจะกดไลค์กดแชร์ให้ก็ยิ่งดีใหญ่เลยครับ คนแรกครับได้แก่เหลียงชิวฉี่ผู้พี่ได้นักแสดงชื่อจางเซินมารับบทนี้ครับ character ในเรื่องก็จะเป็นคนที่พูดน้อยสุขุม รอบคอบ ช่างสังเกต แล้วก็มีฝีมือทางการต่อสู้พอตัวครับ จางเซินอายุ 23 ปี สูง 180 เซนติเมตร เกิดที่กรุงปักกิ่งเมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายน ปี พศ 2542 ซึ่งก็ตรงกับปี คศ 1999 เพิ่งจะเรียนจบจาก The Central Academy of Drama ไปเมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วครับ ตัวเขานั้นก็เติบโตมาจากสายนักแสดงเด็กเช่นเดียวกับอูเหล่ยครับ แถมซีรีส์เรื่องแรกของเขานั้นก็ยังได้แสดงร่วมกับอูเหล่ยอีกด้วยครับ โดยในปี พศ 2550 ขณะที่อายุ 8 ขวบ เขาก็ได้มาแสดงเป็นเด็กนักเรียนที่ชื่อเปียวหวัง ในซีรีส์สำหรับเด็กความยาว 103 ตอนเรื่อง เถาชี่เปาหมาเสี่ยวเที่ยว หรือว่า Naughty Boy เสี่ยวเที่ยวหมา ที่มีอูเหล่ยที่ณตอนนั้นกลายเป็นนักแสดงเด็กชื่อดังแล้วมารับบทเป็นหมาเสี่ยวเที่ยว เด็กนักเรียนชั้นป.4 ที่เริ่มเรียนรู้ชีวิตจากประสบการณ์ แล้วก็จากผู้คนรอบข้างในแต่ละวันครับ ซึ่งเรื่องนี้เมื่อถูกนำมา on air ในปีต่อมาก็โด่งดังเป็นที่กล่าวถึงเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะอูเหล่ยนั้นครับ เขาได้ถูกยกย่องว่าเป็นนักแสดงเด็กยอดอัจฉริยะไปเลยทีเดียวครับ ต้นปี 2553 จางเซินในวัย 11 ขวบ ได้แสดงซีรีส์เรื่องที่ 2 ด้วยการรับบทเป็นเหมาอ้านอิง ลูกชายคนโตของเหมาเจ๋อตงช่วงวัยเด็ก ในซีรีส์อัตชีวประวัติอิงประวัติศาสตร์เรื่องเหมาอ้านอิง ที่นำเสนอเรื่องราวของเขาตั้งแต่เกิดจนเสียชีวิตในสนามรบ ซีรีส์ถูกนำมาออนแอร์ปลายเดือนตุลาคมปีเดียวกัน เขาก็ได้รับการพูดถึงเป็นอย่างมากในฐานะนักแสดงเด็กหน้าใหม่ที่น่าจับตามอง ก่อนที่จะมาตอกย้ำความสำเร็จอีกครั้ง จากบทปี้เจียเลอร์ สมาชิกคนหนึ่งของทีมอัคคีที่มีความฝันอยากเป็นนักวาดการ์ตูนฝีมือดีในอนาคต ในซีรีส์สำหรับเด็กแนวกีฬาแข่งโยโย่เรื่อง Blessing Teens หรือว่าศึกชิงแชมป์โยโย่เพชรภาค 3 ครับ นับตั้งแต่นั้นมาในฐานะนักแสดงเด็กเขาก็มีงานแสดงมาให้ขัดเกลาฝีมืออยู่เรื่อยๆ อย่างน้อยๆก็ปีละ 3-4 เรื่อง บางปีก็มีมากถึง 7 เรื่อง เช่นในปี 2557 ที่เขามีผลงานเด่นๆให้กล่าวถึงจากบทนักปราชญ์ขงจื้อช่วงวัยเด็กในซีรีส์เรื่องเล่าจื้อจอมปราชญ์แดนมังกร แล้วก็จากบทเจียงเว่ยหมิน ลูกชายคนที่ 3 ของกัวเทาในซีรีส์เรื่อง Romance of Our Parents ซึ่งกัวเทานี้ก็คือคนที่มารับบทพ่อของจ้าวลู่ซือในเรื่องดาราจักรรักลำนำใจนี่แหละครับ จากวัยเด็กสู่วัยรุ่นสู่วัยเรียนจนกระทั่งเรียนจบมหาวิทยาลัยไปเมื่อปีที่แล้ว เขาแสดงซีรีส์ไปแล้วทั้งสิ้น 28 เรื่อง หนังอีก 10 เรื่อง การที่ทั้งจางเซินแล้วก็อู๋เหล่ยได้มาแสดงร่วมกันอีกครั้งในเรื่องดาราจักรรักลำนำใจนี้นะครับ จะว่าไปแล้วมันก็ไม่ใช่ครั้งแรกของการมาแสดงร่วมกันอีกครั้งหลังจากที่ทั้งคู่โตเป็นหนุ่มแล้วนะครับ เพราะว่าในปี 2563 ทั้งคู่นั้นก็เคยเจอกันมาแล้วครั้งหนึ่งในซีรีส์ที่มีลู่หานกับอูเหลยมารับบทนำคู่กันเรื่องเกมเดือดทะยานฝันครับ โดยตัวของจางเซินนั้นเขาก็มารับบทเป็นพนักงานสระผมในร้านตัดผมที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นไม่เหมือนใครในร้าน ด้วยทรงผมหัวสิงโตสีทองที่นอกเวลางานของเขาคือเกมเมอร์เกมออนไลน์ผู้มีชื่อในเกมว่านาจาที่อูเหลยชักชวนมาร่วมทีมด้วย โดยให้ค่าตอบแทนชั่วโมงละ 20 หยวนนั่นเองครับ และนอกจากนี้ครับเมื่อปลายปีที่แล้วบทจางเชา นักกีฬาบาสฝีมือดีของโรงเรียนที่ทำความผิดต่อนักกีฬารุ่นพี่ จนเกิดเป็นรอยบาปติดอยู่ในใจเขาตลอดเวลากระทั่งถึงวันเรียนจบในซีรีส์ของค่ายแมงโก้ทีวีเรื่อง อย่ารบกวนฉันจะเรียน ที่มีไล่กวนหลินกับหลี่หลานตีมารับบทพระเอกนางเอกคู่กัน ก็ทำให้เขาเป็นที่ชื่นชอบของคนดูถึงขนาดไปเสาะหาประวัติแล้วก็ผลงานของเขามาดูกันเลยทีเดียวครับ รู้จักคนพี่เหลียงชิวฉี่ไปแล้วก็มารู้จักเหลียงชิวเฟยคนน้องผู้ใส่ซื่อมองโลกในแง่ดีที่มักจะเจ็บตัวเพราะว่าถูกพระเอกลงโทษจากความซื่อความคิดน้อยของเขาอยู่บ่อยๆนะครับ นักแสดงที่มารับบทนี้ก็ได้แก่ซุนข่ายนั่นเองครับ เขาอายุ 25 ปีเกิดที่เมืองชิงเต่ามณฑลซานตงเมื่อวันที่ 10 มิถุนายน ปีพ.ศ. 2540 ซึ่งก็ตรงกับปีคศ 1997 ครับ ตัวเขานั้นก็เป็นนักแสดงหน้าใหม่ที่เข้าวงการมาเมื่อปี 2563 ด้วยการรับบทเสี่ยวพั่งในซีรีส์เรื่องรักยิ้มของเธอที่มีสวีข่ายมารับบทพระเอกคู่กับเฉิงเซียว แล้วก็รับบทอูฮวนที่ทางบ้านมีฐานะยากจน ซึ่งเขาต้องช่วยแบกรับภาระทางบ้านมาตั้งแต่เด็ก จนเมื่อโตขึ้นก็สามารถก่อร่างสร้างตัว ได้เป็นเจ้าของบริษัทจัดส่งได้ในที่สุด ในซีรีส์ที่มีหลินอีแล้วก็เฉินวี่ฉีมารับบทพระเอกนางเอกคู่กันเรื่องสารรักนักบูรณะนั่นเองครับ ซึ่งทั้งสองเรื่องนี้ได้ on air ไปเมื่อต้นปีที่แล้ว และได้ทำให้เขาเป็นที่รู้จักอยู่บ้างครับ โดยเฉพาะจากเรื่องที่ 2 หลังจากนั้นเขาก็ได้มาร่วมงานกับหวังจิง ผู้อำนวยการสร้างผู้กำกับการแสดงชื่อดังในหนังออนไลน์ของค่ายโยคู่เรื่อง Epic the Judge โดยรับบทหวังจิงวี่ลูกศิษย์ตัวป่วนของเฉินเฮาหมินที่มารับบทพระเอกของเรื่อง แล้วเขาถึงได้มารับบทเหลียงชิวเฟยในเรื่องดาราจักรรักลำนำใจที่ทำให้เขาเป็นที่รู้จักอย่างมากในตอนนี้ครับ เห็นอย่างนี้แล้วนะครับ หวังว่าเมื่อซีรีส์เรื่อง Academy of the Moon ที่เขารับบทเหอจิ้งถิงลูกศิษย์คนหนึ่งของโรงเรียนเย่ลั่วที่ตื่นเต้นกับการมีคนต่างชาติมาเรียนหนังสือด้วยถูกนำมา on air นะครับ จะทำให้เขามีชื่อเสียงมากขึ้นกว่านี้ ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็จะมีชิวซื่อหลุนและก็หวังวี่หวี่มารับบทพระเอกนางเอกคู่กันครับ ครับ นั่นก็เป็นอีก 2 นักแสดงจากซีรีส์เรื่อง ดาราจักรรักลำนำใจที่นำมาแนะนำให้รู้จักกันนะครับ หวังว่าจะเป็นที่ถูกใจบ้างไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับ EP นี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้แล้ว พบกันใหม่ใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust.